สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้โห เป็นพี่น้องกันเหรอครับเนี่ยหรือเพื่อนกัน
เพื่อนเพื่อนกันค่ะ
ดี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  เราเป็นคนที่ไหนเนี่ยเป็นคนที่ไหน
ปทุมค่ะ
โอ้ยปทุมเหรอใกล้ๆพี่เลย ใกล้ๆพี่เลย อ่า ไปไหนไปไหนไปไหนไปด้วย
ไม่ไม่ไม่แบตหนูจะหมด
อ๋อแบตจะหมดเหรอนึกว่าจะไปไหนจะไปด้วย
ใช่ใช่ วิ่งมาชาร์จแบตไง
อ๋อวิ่งมาชาร์จแบต
พี่ไลฟ์สดไหมเนี่ย
ทำไมถึงไลฟ์สดล่ะ
พี่ดีดกีตาร์ให้หนูฟังหน่อย
ได้เพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไร
เพลงอะไรอะ
มามาเดี๋ยวพี่ร้องให้ฟัง
โอเค อุ้ยเพราะมาก
แม้ในคืนที่ไร้ดาวพี่ได้ให้ไร้ดาวจะส่องแสงสู่สกาวเปรียบเป็นดาวค้างฟ้าอยู่ที่ตรงนั้นฉันไม่กลัวความมืดมิดแม้ว่าไม่มีสิทธิ์จะเสอไปรักเธอแม้ในคืนที่ไร้ดาวพี่ได้ให้ไร้ดาวจะส่องแสงสู่สกาวเปรียบเป็นดาวค้างฟ้าอยู่ที่ตรงนั้นฉันไม่กลัวความมืดมิดแม้ว่าไม่มีสิทธิ์จะเสอไปรักเธอ เมากันเช้าได้อยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเช้าหรือว่าจะค่ำว่าอาจจะพูดมาก็เป็นคำพูดดูเป็นลายลุงแต่ดูคนในการกระทำไม่ใช่ว่ามองแค่เป็นแบบผ่านความคิดผมสวยงามกว่าสิ่งที่เป็นลายคิว แค่แงนมองเธอคงไม่อาจเตรียมจะลองไปฟังและกันใจคุณนั้นขาดเพียง จบแล้วครับ
เพราะมากค่ะ
เคยฟังไหมเพลงนี้
เคยเคย
เพลงของ
หนูจำไม่ได้ แต่หนูเคยฟังไงหนูเคยฟังไง
จบเลย อ่าแล้วเพลงนี้อ่ะเคยฟังไหม
ยังไง
ที่หนึ่งไอ้เข้ามาในเมืองที่หนึ่งไอ้เข้ามาคู่เมืองโอ้โอ้ไอ้ยังมาลีใจไอ้ปอไปแล้วแล้วของใครเพลงของใคร
ของอิลสลิกใช่ไหม
อ่าคนเดียวกัน เพลงเมื่อกี้ก็ของอิสลิกใช
อ๋อ
่ เราเป็นเป็นพันรักแมวให้พี่หน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่ร้องเพลงเดี๋ยวเราทำท่าประกอบ
โอ้ จำได้แล้ว
เอา ได้ไหมล่ะ
หนูหนูหน้าไม่เหมือนพันรักแมวเลย
อ่ะ เราก็สวยในแบบของเราเขาก็สวยในแบบของเขาใช่ไหม
อ๋อ
มาเต้นให้พี่เลยเต้นให้พี่เลย
เต้นเต้นโอเคได้ได้ได้
ตีหนึ่งไอ้เข้ามาในเวียงตีหนึ่งไอ้เข้ามาคือเมื่อโอ้โอ้ไอ้ยังมาเลือใจไอ้บอกมาเห็นคนเมื่อตีหนึ่งไอ้เข้ามาในเมื่อตีหนึ่งไอ้เข้ามาคือเมื่อโอ้โอ้ไอ้ยังมาเลือใจแต่เลยไปไปดูเธอในไลน์ดูในสตรีมที่เขาชอบกันมีคนกดของขวัญเอาไปให้เธอตั้งมากมาย แต่คนอย่างฉันไม่มีอะไรได้มันง่ายได้มันคงมีความหมายถ้าเธอได้เจอฉันสักที แล้วได้รีบโดนเนสิ ฉันอยู่ตรงนี้ไง ฉันตั้งใจมาพบเธอทั้งที่ฉันขี้อาย แล้วน้องอยู่ที่ไหน เห็นเธออยู่ที่ไร อยู่ที่ไลฟ์หรือเปล่าเราอะฮะ ไลฟ์อยู่หรือเปล่า
พี่หนู
เราไลฟ์อยู่หรือเปล่า
ไม่เห็นเลย
เราไม่ได้ไลฟ์อยู่หรอแต่พี่ไลฟ์อยู่นะ
หนูว่าแล้วหนูว่าแล้ว พี่คนดูกี่คนอ่ะ
นี่เดี๋ยวมาไลฟ์เราเดี๋ยวพี่ให้ช่องเราเดี๋ยวให้ช่องเรา จัดไป
อ่าอยู่ดาวถูกตั้งแต่
อ๋อไม่มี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  underscore ไม่มีอันนี้นะไม่มี tab นะไม่มี tab นะ
พี่
อ่ามีแค่สองมีแค่สองถึงสอง
อันนี้อันนี้อันนี้ เรื่องนะคะ นี่ไง อะไรอ่ะ โอ้โหติดมากมั้ง
โอ้ย
เจ็ดเจ็ด สี่สอง
<laughs> เฉย
พี่ พี่หนูอายมากหนูเมื่อกี้
เอ้าน่ารักออก
พี่หนูอาย
น่ารักออกเลย
ไม่จริง
โอ้น่ารักครับใครๆก็พูดกัน
โอ้
ไม่ไม่พี่เนี่ยพูด <laughs> เราเราชื่ออะไรกันเราชื่ออะไรกันเราชื่ออะไรกัน
เอา ชื่อออมค่ะ
ออมอุ้ย
ชื่อพิง
ออมชื่อออมกับอะไรนะ
ชื่อพิมกับพิม
พิง พีมโอ้ พี่พี่ชื่อเอกเอกออมเอกไง
อ๋อเอ้ยเข้ากันเลย
ออมเอกพีม เราอยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
ปทุมค่ะ
ปทุมอุ้ยพี่เจอปทุมบ่อยจัด เออเสียงพูดกับเสียงร้องต่างกันมากอ้าว มันดีไหมครับนี่นี่พูดอย่างนี้ <laughs> ต่างต่างเหรอน้องพี่ร้องเพลงกับพี่พูดปกตินี่ต่างกันเหรอ
นิดนึง
อ๋อนิดนึงไง
เสียงหล่อเหมือนเดิมพี่ เสียงหล่อมากค่ะ
เสียงเสียงหล่ออย่างเดียวเหรอ
หน้าตาหล่อ
ดีมากอยากกินขนมอะไรวันนี้เดี๋ยวเลี้ยงคนละห้าบาท อ้าวห้าบาทพอแล้วเดี๋ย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 วอ้วนไงกินเยอะเดี๋ยวอ้วน
ไม่ไงดีใจไงดีใจ
อ๋อ
อ้วนอยู่แล้วเป็นไร
อ้วนอยู่แล้ว <laughs> อ้วนอยู่แล้วเฉยอันนี้ไม่ได้พูดนะพี่ไม่ได้พูดอ่ะพี่ไม่ได้พูดนะ เออ โอ้โห แล้วแล้วทำไมไม่อาบนงอาบน้ำนี่ไม่อาบละอีกคนนึงอะใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย
ไม่ไม่หนูหนูเพื่อนหนูขี้เกียจเปลี่ยนชุดไง
ขี้เกียจเป็นชุดเหรอให้พี่ไปช่วยเปลี่ยนไหม
นี่
อะไรก็ไปเตรียมชุดให้อย่างเงี้ยแต่เปลี่ยนอยู่ในห้องคนเดียวแต่พี่เอาชุดไปให้เตรียมซื้อชุดไปให้อย่างเงี้ย เออ ใช่ใช่ใช่เราคิดอะไรมากมายไก่กอง
จะไม่คิดไปไกล
อ่ะอันนี้เราอยู่บ้านอยู่บ้านหรืออยู่หอครับเนี่ย
อยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านเหรออืมแล้วพ่อแม่อะ
นอนแล้ว
ทางสะดวก ยอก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 
โอ้โห
คิดคิดคิดอะไรในใจคิดคิดอะไรในใจดังไปหน่อยโทษที โทษทีโทษทีโทษทีใช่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 
อ๋อ อันนี้คิดในใจแล้วใช่ไหม
คิดในใจคิดในใจ พี่คนพิมพ์มาเต็มเลยคุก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 โอ้จบ จะฉายแสงหน่อย มาเดี๋ยวพี่จัดให้ฟังอีกเพลงหนึ่ง
โอเคค่ะ
มีคนขอมาเดี๋ยวพี่จัดให้ เธอบอกกับฉันเธออยากเป็นมีเธอฉันก็ว่ามันดีเธอดูก็กับจะดีเปิดเพลงไปแล้วก็รีเพลแต่ฉันนั้นยังไม่มี ชีวิตฉันยังคงดีและฉันมอบพลังให้เธอจะได้หอมเธอมันก็ดีได้ เธอจะลืมฉันหรือเปล่าเธอมีคนรักเธอมากมายแต่ไม่ใช่เธอคนเก่าตอนนั้นฉันก็คงเดียวดายแต่เวลาเธอเศร้าไม่มีใครให้เรา ฉันยังอยู่ตรงนี้ที่เดิมยินดีต้อนรับเข้าสู่นครดารา มองไปทางไหนก็มีแต่ซุปเปอร์สตาร์ไม่มันแค่ไหนก็ยังไม่พอบางคนกำลังขอพรให้วันพรุ่งนี้ตัวฉันได้เป็นดารา เธออยู่สูงเมื่อดาวบนฟ้าฟ้าฉันจะขึ้นไปลากมาเพราะเธอรอฉันก่อนฉันยังไม่ได้นอนไม่รู้ไว้ว่าจะมากนะถึงฉันอาจจะล่าช้ารอฉันก่อนฉันยังไม่ได้นอนเธออาจสับสนกับแสงสีไว้แพงๆกับแรงดีที่ว่าเงินเงินมาแทนมีคนรวยๆมาแทนที่แต่ฉันยังไม่มีแรง ฉันยังไม่มีแรงที่จะได้เรียกเธอว่าแฟนเธอหายเข้าไปในแสงสีมองดูเธอหายเข้าไปในแสงสีได้พบคนที่แสนดีแต่รู้ว่ารักของฉันที่มีเธอนั้นยังไม่แย่งสีเธอชมชุดแฟนซีภาพเธอขึ้นบนแผ่นดินเธอคือสุดที่รักของฉันเสมอไม่มีใครแทนที่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นครดารา มองไปทางไหนก็มีแต่ซูเปอร์สตาร์จะดังแค่ไหนก็ยังไม่พอบางคนกำลังขอพรให้วันพรุ่งนี้ตัวฉันได้เป็นดารา เธออยู่สูงเมื่อดาวบนฟ้าฟ้าฉันจะขึ้นไปลากมาเพราะเธอรอฉันก่อนฉันยังไม่ได้นอนไม่รู้ไว้ว่ารักเธอมากนะถึงฉันอาจจะล่าช้า รอฉันก่อนฉันยังไม่ได้นอน รอไหมครับ รอพี่ก่อนไหม Yeah นครนครอะไรนะเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรนะ นครดารา อ่า นครพนมไม่ใช่อันนั้น โอเคฝากกดติดตามพี่ด้วยนะพี่ไปแล้วนะ ไว้เจอกันในไว้เจอกันใน TikTok ไว้เจอกันใน TikTok มาคอมเมนต์คลิปตัวเองด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ไม่ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไหน
ครับอยู่ร้าน อยู่ร้านอะไรเนี่ยอยู่ร้านอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปไป
อยู่ครับ มั่วมั่วมั่ว
ฮะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็น เป็นพนักงานเหรอเป็นพนักงาน
อะไรนะ
หรือว่ามาเที่ยวอันนี้มาเที่ยวเหรอ
เป็นบาร์โฮสค่ะ ก็ตรงไปก็ ดื่มแล้ว ดื่มแล้วร้อย พี่ซื้อ
ดื่มละร้อยเหรอ
ไหม
โอ้โหถ้าถ้าดื่มถ้าดื่มละร้อยพี่ซื้อทั้งคืนพี่ซื้อทั้งคืนเลย
โอ้โห
โอ้ย
ทั้งคืนเหมาหมื่นหนึ่ง
แรงเกิน
บอก สองหมื่นหนึ่งสามชั่วโมงพอกันละ
ไหนไหนไหนพี่เล่นกีตาร์ให้ฟังหน่อย
เพลงอะไรเราอยากฟังเพลงอะไร
เอาเอารักรักใครไม่เป็น
พี่ร้องเป็นไหม
รักใครไม่เป็น
ใช่ เอาเอาเพลงที่พี่ร้องได้ก็ได้
อ่าอ่าอ่า
มามาเอาเพลงพี่ร้องได้ดีกว่านะ
เปิดกล้องดีจะปิดทำไมเนี่ย ตรงไปตรงไปอีกตรงไปอีกตรงไปอีก
ฉันชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา
แล้วก็เลี้ยวเข้า
คุณรู้ไหม
ไม่เคยขับหน้าเลย
พี่ไลฟ์สดอยู่ตอนเนี้ย
อ้าวไลน์ได้ไหนอ่ะ
ใน TikTok ใน TikTok
แล้วคนดูเยอะปะเนี่ย
ไม่เยอะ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 
ไหนไหน
ในในช่องนี้ช่องนี้
อ๋ออันนี้ชื่อแอร์ เดี๋ยวตอนนึงนะเข้าไปดู
นิดเดียวนิดเดียว มาเลยมาเลย
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งไปหนูนะเดี๋ยวจะเข้าไปดู
ครับไม่ปัดไม่ปัดครับไม่ปัดสวัสดีครับหนุ่ม
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ตำแหน่งอะไรเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
คนเนี้ยตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งอะตำแหน่งอะไร
หนู carry หนู carry หนู carry
ไปโผล่ไปโผล่ อาร์ วี ได้ไงวะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ มันมันสะดุดมากเลยตอนเนี้ย เสียดายฝากกดติดตามพี่ด้วยนะ
ได้ค่ะ
ได้
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าทำอะไรกันครับเนี่ย ว่างไหมเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟัง
ว่างว่างว่างอยากฟัง
ว่างไหม <coughs> จัดไป
เพลงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวรู้เลย ตีหนึ่งไอ้เข้ามาในเวียงตีหนึ่งไอ้เข้ามาคู่เมืองโอ้โอ้ไอ้ยังมาเลียใจไอ้ปอมาเห็นคนเมืองตีหนึ่งไอ้เข้ามาในเวียงตีหนึ่งไอ้เข้ามาคู่เมืองโอ้โอ้ไอ้ยังมาเลียใจแต่ เลยไปไปดูเธอในไลน์ดูในสตรีมที่เขาชอบกันมีคนกดของขวัญเอาไปเธอตั้งมากมายแต่คนอย่างฉันไม่มีอะไรได้มาง่ายได้มันคงมีความหมายถ้าฉันได้เจอเธอสักที รออะไรรีบเดินเนสิ ฉันอยู่ตรงนี้ไง ฉันตั้งใจมาพบเธอทั้งที่ฉันขี้อาย แล้วเธออยู่ที่ไหน เห็นเธออยู่ที่ไหน ฉันตั้งใจมาพบเธอ Don't you wanna be mine รอให้เธอเมื่อไรให้เธอเมื่อไรได้สาวชิคา Girl you look so fine, you look so fine, your video ฉันไม่เธอเมื่อไรนั่งดูเธอไรได้สาวก็ Cause I will love your video จบแล้วครับ
เพราะมากค่ะหนูชอบ
เออ
หมายถึงชอบเพลง
ชอบ
ชอบเพลงโอเค พี่พี่มีอะไรจะบอกตอนเนี้ย
ว่า
พี่ไลฟ์สดอยู่ใน TikTok
น่ะ
เดี๋ยวพี่ฝากฝากไว้ก่อน <laughs> ฝากไว้กดติดตามด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วย
ฝั่งด่วนเลย
คนเยอะไหมคะ
คนน้อยคนน้อยเดียว
ไม่เป็นไรไม่อายละน่าอุบาทมาก
ครับโปบาร์ไหน
ไม่ไม่ถ้าคนไปคนดูเป็นพันนะมึง
กลัวหน้าเกรง
บาร์หก
ไม่คนหล่ออ่ะ
อ๋อ
พี่หล่อหนูชอบนะ
อุ๊ย
โอ
อุ๊ย
้
อะไร
คน ก็บอกคนดูทีเดียว
นิดเดียว
สวัสดีทุกคนนะคะ
คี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 นี้คีนี้
เขินเลย
คีคี D minor D minor
คือ
เขินเลยไม่ต้องเขินคนนิดเดียวนิดเดียว เราชื่ออะไรกันครับเนี่ยสองคน
แฟนตัวยงหน่อยอะไร
ชื่ออุ่นค่ะ
ชื่อจีดค่ะ
ติดตามได้นะคะ
โอ้โห มามาพี่ เอาเอาลดแสงได้ไหมลดลดแสงแล้วมันจะเห็นตัวหนังสือชัด
นี่ อ๋อโอเค
เฮ้ยอย่ามาแยกซีนนะ
ไม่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 
<laughs>
ทุกคนชอบคนไหนทุกคนชอบคนไหน
ไม่อยาก
คนเสื้อแดงกับคนเสื้อแดง
ชอบ ชอบคนเสื้อด
เขาชอบตัวเองเขาชอบตัวเองเขาชอบตัวเอง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อพี่ชอบสติ๊กอะเหรอ
ำ <laughs> ใช่ใช่สติ๊ดกำลังจะมาเลยสติ๊ดกำลังจะมาเลย
พี่ไลฟ์อย่างนี้ทุกคืนไหมอ่ะ
ไม่ครับนี่นานๆมาไลฟ์ที
อือหือเขินอะ
เราจะมาดูพี่ทุกคืนไหมล่ะถ้าพี่ไลฟ์ทุกคืนอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวหนูไปนอนด้วยเลยเดี๋ยวหนูไปแอบอยู่ใต้
หนูจะหลับด้วยหรือเปล่า
ดู มานอนด้วยเลยเหรอ เตียงพี่เตียงพี่สามฟุต เรามันไม่พอดิ ไม่พอนอนดิสามฟุตเอง
น่ะ
ฮะ
หนูนอนใต้เตียงไม่ไม่ไม่นอนใต้เตียงหนูก็ ตู้เสื้อผ้า
ไม่ไม่ก็เดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวพี่ไปนอนบ้านเราไง
โอ้
แน่
โอ้ยแป๊บนึงมึงทำให้เตียงเต็ม
พี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
พี่อายุสิบแปดครับ
ความยาวมาก รู้ไหมหนูอายุ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณมัสหรือเปล่าหรือว่าคุณแมส
เอา เราร้องเราร้องให้เขาฟังมั้ย
เขาห่างแม่กูไม่ร้อง
พี่เดี๋ยวเพื่อนเอาเพลงให้ฟัง
แล้ว
แม่
แล้วอายุเท่าไหร่สองสองคนแล้ว
สองค่ะ
สิบสาม
สิบ จริงไหมเนี่ยเอาดีๆเอาดีๆจริงไหมเนี่ย
จริง
ก็
เชื่อได้นะ
กำลังจะขึ้นมหนึ่ง
เชื่อได้นี่
เชื่อได้สิบสาม
อ๋อบอกอายุไม่โดนหรอพี่นั่นแหละเออเดี๋ยวเดี๋ยวตอตอแบนพี่อีกเนี่ยพูดถึงอายุเนี่ย
อ๋อเหรอ
เอ้าไม่เกี่ยว
ใช่เราต้องต้องพูดว่าเกิดมากี่วันกี่ปีแล้ว
โอ้โห
เกิดปีห้าหกค่ะ พศ
พี่เกิดที่
เฮ้ยเหมือนมีคนรู้
ให้ท ให้ทายว่าพี่เกิดเกิดอายุเท่าไหร่อะพี่พี่โม้เราเมื่อกี้ให้ทายว่าพี่อายุเท่าไหร่ ดูจากลักษณะ
เกิดพศอะไรเหรอ
โอ้โหถ้าพี่บอกพศเราก็รู้ดิพี่อายุเท่าไหร่อ่ะเราเราก็ทายมาดิ
ไม่ไม่ไม่
กี่ปี
ประมาณแป๊บหนึ่ง
อะไรอะไรเราดูอะไร
สิบ ตอน ตอนนี้พี่อายุ เกิดพศ ศูนย์เจ็ดเหรอคะ ไม่ถึงมั้ง
เออเองในอะไรอะได้ ได้กูเลย
เหมือนกูเฉยเหมือนกูคืออะไรครับนี่
ประมาณ ศูนย์ ศูนย์ห้า บอกอายุไม่โดนหรอพี่ ยี่สิบเอ็ด
อ่า
ไม่หนูอ่าน
มีคนเราเราอ่านคอมเมนต์ไง
อ้าวสรุปเกิดยี่สิบเอ็ดเหรอ
ใช่ครับผมไม่ผมอายุยี่สิบเอ็ด
เอ๊ะคนนึกว่าสิบแปด
เมื่อกี้โม้เมื่อกี้โม้เมื่อกี้โม้
แอบชอบอะ
เอ้ยแต่หนูเชื่อนะ
ร้องเพลงให้ฟังฟังไหม
ไม่ร้องอ่ะไม่เอาอายไลฟ์อยู่ไม่เอา
จัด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 พี่รอฟังอยู่
อื้อหือ
ไม่ใช่หนูหรอกคนเลย
พี่รอฟังอยู่
ทีวี
อ่า
ค่ะมากค่ะ โอ้ยเสียงสะท้อนน่าเกลียดอ่ะ เขินเขาว่า
คนนี้คือใครอ่ะ